สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลข กับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะซึ่งได้โชคกับ ต้นสาวน้อยปะแป้งให้โชคนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้า17เต็มๆนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะเพราะว่า
มาส่องเลขกันค่ะมาส่องเลขกับ
คุณพี่ผู้โชคดีก็ถ่ายคลิปส่งมาให้แอดนะคะยังไงแอดก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ผู้โชคดีมากๆนะคะที่แบ่งปันโชคลาภให้กับสมาชิกช่องละออง
ต้น สาวน้อยปะแป้งค่ะ
channel นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ
งวดที่แล้วมาส่องเลขกับต้นสาวน้อยปะแป้ง เข้าสองตัวนะคะ
ไม่ใช่
เข้าตัวนี้ค่ะ17ค่ะเข้าสองตัวงวดที่แล้วซื้อ117ค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยว งวดที่แล้วซื้ออันนี้ค่ะ117ค่ะ มันเข้าสองตัวนะคะเมื่อ วันที่1 กรกฎาคมเข้าสองตัวค่ะ ต้นสาวน้อยปะแป้งค่ะ ใบด่างค่ะ เห็นไหมคะ117ไม่แน่วันที่16 กรกฎาคมอาจจะมาอีกก็ได้นะคะ107หรือว่า117หรือว่า107ก็ได้ค่ะ งวดที่แล้วซื้อ117กับ229ค่ะแต่มันเข้าสองตัวนะคะเข้า17กับ29แต่ซื้อ117กับ229เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
เจ๊นางเจจอกบกับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ แต่งวดนี้ มาส่องกันค่ะ นี่ค่ะงวดนี้ ต้นสาวน้อยปะแป้งค่ะ หรือว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นี่ค่ะ5ค่ะ7 5หรือไม่ก็5 1 5นะคะ5ค่ะ ดิฉันมองเห็นเป็น5ค่ะ5กับ75หรือว่า515ก็ได้นะคะ งวดนี้
แม่ค้าน้ำปื้มอร่อยครับ
นี่นะคะ
แม่ค้าน้ำปื้มอร่อยอร่อยอร่อย
นี่ค่ะ ต้นไม้น้ำโชคค่ะ ต้นสาวน้อยปะแป้ง ให้โชคงวดที่แล้วค่ะ เนี่ย17ค่ะ 2ตัวค่ะ เนี่ยงวดนี้ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ จากต้นสาวน้อยปะแป้งให้โชคนะคะ ซึ่งคุณพี่ก็ได้โชคกับต้นสาวน้อยปะแป้งงวดที่ผ่านมานะคะ คุณพี่มองเห็นเป็น117นะคะ ตัวเลขก็เข้า2ตัวบนคือ17นะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็โชคดีนะคะ งวดนี้แอดก็เลยอยากจะมาขอแบ่งปันแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆจากคุณพี่ผู้โชคดีมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็คุณพี่ก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมคะขอใหม่ได้แล้วนะคะ3ตัวค่ะ ขอได้มี575หรือไม่ก็515นะคะ เพราะว่า1กับ7ก็ตัวเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชม ตัดเล่นได้มี5775 55แล้วก็1551นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าสาวน้อยปะแป้งก็ให้โชคแม่นมากนะคะ ท่านผู้ชม งวดก่อนก็เข้า2ตัวบน2ตัวล่างนะคะ ได้ข่าวว่าคุณพี่โชคดีเยอะเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมคะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าโชคดีเท่าไหร่นะคะ บอกแต่ว่าโชคดีเยอะค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็เลยหาแนวทางดีๆ แนวทางเด็ดๆจากคุณพี่ผู้โชคดีมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ได้ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม แต่แอดเชื่อว่า สาวน้อยปะแป้งน่าจะให้โชคอีกนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่า เห็นตัวเลขก็ชัดมากๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ ให้ลองพิจารณาดูนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ที่แอดนำเสนอก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ สำหรับตัวแอดเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ท่านผู้ชม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ หามาก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดเชื่อว่าสาวน้อยปะแป้งจะให้โชคกับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสาวน้อยปะแป้งนะคะ สาธุค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณพี่ผู้โชคดีนะคะ ที่แบ่งปันคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ ให้กับ FC สมาชิกช่องละออง channel นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ